สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม และจะมีเต็มปีชื่นชม ตั้งสุขสมนิยมยินดี คำวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ สุขไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ
เอาเพลงนี้ ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มด้วยที่เพลงนี้นะคะพร้อมกับคำอวยพรจาก ท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะเดี๋ยว ค่อยร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะเดี๋ยวขอคำอวยพร